การร่วมมือที่เปลี่ยนเกมของ OPPO และ Google Find X9 Series พร้อม AI ที่ยกระดับประสบการณ์ผู้ใช้ขั้นเทพ คุณคงคุ้นเคยกับการใช้ AI ในสมาร์ทโฟนของคุณแล้ว แต่คราวนี้ OPPO กำลังพาคุณเข้าสู่ยุคใหม่ของประสบการณ์ AI ที่ไม่เหมือนใคร หลังจากการเปิดตัว Find X9 Series ในตลาดจีนในช่วงต้นเดือนตุลาคมที่ผ่านมาตอนนี้ OPPO กำลังเตรียมพร้อมเปิดตัวรุ่นนี้ในตลาดโลก และมีอะไรที่น่าตื่นเต้นกว่าการร่วมมือกับ Google ในการพัฒนาฟีเจอร์ AI ที่ยกระดับ Find X9 และ Find X9 Pro ขึ้นอีกระดับ แต่นี่คือจุดที่น่าทึ่ง OPPO ไม่ได้แค่ใช้ AI ของ Google แต่พวกเขายังผสมผสานเทคโนโลยีของตัวเองเข้าด้วย ผ่านแอปพลิเคชัน MySpace ที่สามารถเชื่อมต่อกับ Google Gemini ได้ผู้ใช้สามารถบันทึกเนื้อหาบนหน้าจอโดยใช้เพียงท่าทาง 3 นิ้วปัดลงมาเทคโนโลยี Gemini AI จะทำงานเพื่อวิเคราะห์และปรับปรุงข้อมูลที่บันทึกไว้นี่คือการผสมผสานที่สมบูรณ์แบบระหว่างเทคโนโลยีของ OPPO และ Google Find X9 Series จะรันบนระบบ Android 16 ครอบทับด้วย ColorOS 16 ซึ่งได้รับการออกแบบมาเพื่อเพิ่มประสิทธิภาพการทำงานของ Gemini AI ร่วมกับแอปภายในระบบของ OPPO อีกด้วยนอกจากนี้ยังมีฟีเจอร์ AI ที่หลากหลายเช่น AI Nano Banana สำหรับปรับแต่งภาพ AI Search AI Call Summary AI Recorder และ AI Writer ที่จะช่วยให้ชีวิตประจำวันของคุณสะดวกยิ่งขึ้น และนี่คือสิ่งที่ส่วนใหญ่พลาดไป ผู้ใช้ Find X9 Series ยังได้รับฟีเจอร์ Gemini Live แบบเรียลไทม์พร้อมคำแนะนำบนหน้าจอโดยตรงฟีเจอร์ AI ใหม่เหล่านี้จะถูกสร้างขึ้นบน AI Private Computing Cloud ของ OPPO พร้อมการปกป้องจาก Google Cloud นอกจากนี้ OPPO ยังยืนยันว่าผู้ที่ซื้อ Find X9 Series จะได้รับสิทธิ์สมัครใช้งาน Google AI Pro ฟรี 3 เดือน คำถามที่น่าสนใจ การร่วมมือนี้จะเปลี่ยนแปลงวงการสมาร์ทโฟนอย่างไร และคุณคิดว่าฟีเจอร์ AI เหล่านี้จะสร้างผลกระทบต่อประสบการณ์การใช้งานของคุณอย่างไร มาแชร์ความคิดเห็นของคุณกันในส่วนความคิดเห็นล่างเลย ที่มา GSM Arena https://www.gsmarena.com/oppo partners with Google and Find 9 Series Features Innovations Marcus new 70028.php OPPO https://www.oppo.com/en/newsroom/press/oppo-find-x9-series-colorOS-16-google-gemini/